สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-Eng สะใภ้ Japan แล้วก็คุณฮิเดซันค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็เปิดคลิปกันในรถ นะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวสวนสตรอเบอรี่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นจะลูกใหญ่แค่ไหนนะคะ ตามนกไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามนกมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มา ถึง ฟาร์มสตรอเบอรี่แล้วนะคะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามนกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านค้าของที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเฟรนช์ฟรายค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเช็คชื่อข้างในแล้วนะคะ ก็ตกคนละ สองพันสามร้อย เยนนะคะ นี่ทั้งหมด สาม คนนะคะ พอได้แล้วก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น ผลผลิตของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงที่เราจะ กินสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ตอนนี้นกก็เตรียมนมข้นแล้วก็พริกเกลือมาด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะ ก็ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะแนะนำวิธีการกินนะคะ นี่ก็จะมีล็อกเกอร์ไว้ให้ใส่กระเป๋าด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในสวนสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีจัดโต๊ะไว้ให้เรานั่งกินสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เราก็ไปเด็ดสตรอเบอรี่จากในฟาร์มนะคะ แล้วก็ออกมานั่งกินข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะ เวลาในการทานของที่นี่นะคะ คือ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก่อนจะเข้าไปนะคะ เราก็มาใส่ถุงมือก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีกล่องพลาสติกให้เราใส่สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ตะกร้านะคะ เราก็หยิบได้จากตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูสตรอเบอรี่นะคะ
で、さ、の、の、食べなきゃ。
はい。お母さん。
美味しい。
美味しいね。
うん。
のくちゃん、練乳持ってきて。練乳。持ってきて。
いらない。
ヒデさん。美味しい？
นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ของสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามสายพันธุ์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ
のけちゃん、お母さんと約束した分だけ食べてない。もうちっともだ。だけど、大きいのばっかだ。うん。
大きい。
お願いいたします。ごふんまえ誠にありがとうございます。
ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วนะคะ คุณฮิเดซันก็ไปเก็บสตรอเบอรี่มาให้นกกินใหญ่เลยนะคะ เพราะนกมัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ กินไม่ทันเพื่อนนั่นเองนะคะ
でも大きい。
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้ว นกก็ถ่ายภายนอกให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนกจะทิ้งชื่อของที่นี่เอาไว้ให้ด้านหลังคลิปนะคะ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะทำมาจากสตรอเบอรี่หรือละแวกใกล้เคียงเขาก็จะเอานำมาขายที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งข้าวสาร มันฝรั่ง ขนม ไม่ว่าจะเป็นเกลือนะคะ ขนมต่างๆก็จะมีนะคะ ยังไงถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็อย่าลืมจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคน ไม่งั้นเข้าไม่ได้เด้อนี่ก็จะเป็นผลผลิตจากฟาร์ม ฟาร์มสตรอเบอรี่ของที่นี่นะคะ นี่ก็ลูกเล็กนะคะ หวานมากๆเลยนะคะ ลูกเล็กอย่างนี้นะคะ
さんびゃくえん、じゃごひゃくえんやった。
お母さん、バイバイ。お母さん。วันนี้นะคะหิมะก็ตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วขากลับนะคะก็กลับอีกทางหนึ่งนะคะ คือน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายางรถไม่ได้เปลี่ยนแบบหิมะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนกก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย